อยู่หน้าตลาดเลย สิมาก็มาเด้อ กดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อ ขอบคุณหลายๆ ฮะ ร้านตัดผมริมถนนครับผม คนถ่าคิวเนาะนี่เนาะ <laughs> ขอบคุณมากครับ